ครับสวัสดีครับ
ถือครูมันเนาะเราบ่ถือครู
ไป
ตัด
มันก็ส่งเขาเรียนค่ะ ถ้ามันบ่ส่งอีนี่เรียนมันได้เรียนหนังสือมันได้มันได้โควตานักกีฬาฟุตบอลอันสวนกุหลาบ
สมาย
ตันน่ะ
มื้อนี้เป็นวันพิเศษนะครับ
ว่ามันมันเป็นอีจอยว่ะ จอยก็ไปหอดปูน
ไปกรุงเทพ
หอดเมืองกรุงเทพ
ไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไม่รู้
โง่มากมาหาบักตัน
อ้าวไม่รู้เรื่องเลยว่ะ ไปไหนนะ
ไม่รู้
ดวงมันสิบ่ได้กับอันหมู่หมอที่อันผัวไอ้ก่อนน่ะย้านมันจำได้บ่
สมัย เขียวมีวะเลยเขียว
ดวงมันสิบ่ได้
ฟัน ฟันหรอ
ตันละคือกว่าหมู่
วันนี้วันที่สิบเจ็ดครับ
มันโง่มากมันอยู่บัดขามมาบีอะไรวะ
วันที่สิบเจ็ดมีนาคม หกสิบเจ็ด
อยู่บัดขามเพียงบ่เมื่อเฮือนซ้ำอ่ะ
ขณะนี้เวลาเก้าโมง จุดสามศูนย์
โอ้ ยแต่ยอมเป็นกองว่า แต่เวลาก็โทษด่าด่าด่า
วันนี้ไป เที่ยวครับไปเที่ยว
ด่าก็คือเก่า
กำลังออกจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีไปเที่ยว
เจ้าด่ามันแล้วมันจะโทรมาโวยวายนำข้อยบัด
ด่าเดี๋ยวจะดื่มหัวก็ด่าเมื่อพาแพ้ไปอยู่น้ำมันพุ่น
ไปปล่อยแก
ด่า ด่า
ไปปล่อยเถาปล่อยแก
ด่าน้ำมือด่า
เห็นแม่ด้วย
สมัยไปไหนนะ
ไม่รู้
ไปล่องแพ ไปล่องแพไปไปโตนน้ำ
ลงรถเด้อครับลงรถเด้อ
ไปโตนน้ำนะครับ ไปล่องแพกันครับวันนี้ไปสามสิบกว่าชีวิต
เห็นแม่ด้วย
ได้เจ้าสองคนเจ้าคนเด้อที่ต้องลงแข่งเด้อ
ไม่
ด่าเขาได้
ถ้าหนูถ่ายแม่แล้ว
เนี่ย
ด่าเขาสองคนเขาบ่ได้มาเออ
ครับไปล่องแพกันที่
ตั้งใจสิได้มาก็บ่ได้มาค่ะ
เขื่อนสิรินธร ครับ
ปีนี้ไม่ใช่พันนี่ก็เป็นน้ำดวง
เป็นวันครอบครัว
เขาบอกว่าจะได้เป็นน้ำดวงได้ย่ายเหรอ
วันอาทิตย์ ที่สิบเจ็ด
ดวงไปสิอยู่ไปสิได้ไปนะ ดวงเจ้าได้ไปเจ้าก็ได้ไปสิได้น้ำดวงโอ้ยสิไปหาผู้เดือดอกนะ
สุขสันต์หรรษาครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปล่องแพที่เขื่อนสิรินธรได้นะครับอุบลราชธานี
เออจะไปหาผู้เดือดนะ แค่อยู่นิ่งๆบ่ไปใส่เพิ่นว่า
เดี๋ยวไปถึงนู่นก็จะ
ไม่ใช่พันมา
จะเอาภาพมาให้ดูครับว่าเขื่อนสิรินธรเป็นเขื่อนเขื่อนใหญ่ที่สุดในเขตภาคอีสานใต้
ไปเสนอไม่ได้เลยว่า
เหรอ
อืม
อีสานใต้
ไปก็ถูกใส่เจ้านะเจ้านั่น ไปมามาเครียดกันอยู่เฮียน
แล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์
ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดหยังใส่ได้ก็เครียด
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เบื่อเบื่อ
เขื่อนสิรินธรแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายครับอุบลราชธานี
เออได้ก็รู้คือเก่าละย้ายเลยว่ะ
ให้ท่าน
เครียดก็รู้คือเก่าละเลยว่ะ
มาเที่ยว มาล่องแก่งนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ
เหรอ
ครับวันนี้จะพาเด็กๆพาครอบครัวพา
เรื่อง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 ตัดใจไว้เนี่ยว่ะ
ลูกพาหลาน
ไปอีหลี
ไปเที่ยวกันนะครับ
พักพักผู้หญิง
ผู้ใดไปบายมันบ่นี่มันบ่ให้ขายเลยเนี่ย
ล่องแพ สนุกสนานนะครับปล่อยแกเขาเอ่ยว่าปล่อยแก
หาไป ขายมันเนี่ย ขายของ มันบ่บายเลยว่ะ นี่นะ
กำลังเดินทางครับ
ใช่ไหม เนี่ยนะ ยังว่า
กำลังเดินทางนะครับ
พ่อเมียว่าเอาข่อยยังว่ายังเป็นหนกใส่
ปล่อยให้ออกจอบ่ได้ก็
บ่ได้ได้เป็นดารา YouTube ช่องทำกินแผ่นดินทองนี่เป็นนางเอก ของ YouTube เป็นคนดังเลยเห็นบ่ แมว
ไม่ใช่ไม่ใช่กับไปบอก
เขียวกับหาง
ไม่ใช่
น้าเรา
ไปขายของ
ยายกับตา
น้องก็ว่า
ไม่มีจุด
กระเป๋าเงินอยู่ใส่บัตรเสีย
มันมีกระเป๋า
เอามาเก็บเบิ่งแบ่ง ร้อย
เงินอยู่บ่
แบ่งสาว
เป็น
อุบล
เอามาลีดาวเรื่องแป๊บนึงนะคะเอาเงินก่อน
ว่างๆมาเที่ยวอุบล เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี
เอาเรื่อง
มีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถ้วยราชฝ่ายธรรม
มาข่อยเด้อ
งามล้ำต้นเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
มาถ่าย
เจ้านี่ข่อยสิเห็น
บ่ได้เลย ไปเที่ยว
แขวบ่มี
เอ้า
แขวมันหายไปไสเบิดคือบ่อยู่นำปาก ฟันไม่อยู่กับปาก
มาใหม่ มาใหม่ลูกใครวะ
ว่าข้อยสิเอาหลอดมาอยู่ อยู่บ้านอยู่ห้องไร่หลาย แม่นแต่ขากลับนี่คือสิเมาบ่ได้เลยเหรอข้อย
เมาอะไรเด้อ
งดเจ้างด
โอ้ย
ตาฟัง ตาฟังหมกตันมึง
อดเจ้าว่าสิมาบ่นาทียังบ่ได้กินเลยเนาะ
ใส่ด้วยใส่ใส่ด้วย
เราสิบหลอไว้
เท่ไหม
อีเอนั่นขับรถอีจอยหยังวะ
อืม
โอ้
ก็ดีใจไปแล้วมาบ่เป็นบ่
ธรรมดา
เอามา
ฮะ นี่ว่าบ่
<laughs>
บ่เบิดกันบ่
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
เอาไปถึงตันเมาได้เด้อมันห้าไอ้ยิงเมาจัดของว่า
อืม
มาครับรถซอยกันนะ ไอ้ยิงต้องอัดอ่านกับแก้มกับไปทุกวัน
เออคนกินแล่นมาแต่ร้อยเอ็ดนี่แฮ่งหนัก
โอ้ โอ้สิหอมมาแรงมายังมาเช้ามาโลดหนึ่งบ๊ายบายมาก็สิสว่างอีกมันเนาะ
เอา เอาไปถึงตอนที่ไปถึงเขื่อนสิรินธร
ข้อยแฮ่งกินแต่ร้อยเอ็ดมาแฮ่ง
อีกครั้งหนึ่งไปลงแพอีก
แบบเมาจน
ตายยาว
ครั้งหนึ่งแล้วจะ
ข้อยกลับมา
เลย
เอาภาพมาให้ดูอีกครั้งครับ
ฮอดเรือน
กินอันนั้นเขากินกับมันก็บ่เมาไว้เด้
แค่นี้ก่อนเนาะ
ข้อยกินหมดเป็นลังก็บ่เมาแล้วข้อยกินกับแกล้มหลาย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แม่น
สวัสดีจ้า
กับแกมอัดเข้าไปเลยเขาเคยกินอยู่ตะกี้พออัดอัดกับแกมเข้าไปเขาบ่เมาเด้
อ่า
โอ้ย